Two, one, go.
อ่ะเริ่มขึ้นแล้วครับ รอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ อันนี้ออกนอกวงนะครับ นะครับได้คะแนนไม่เต็ม ตอนนี้ไปอีกแล้วครับ ไอราฟได้ได้อีกลูกปทุมวันก็ได้อีกหนึ่งลูกครับแมคคาทรอนิก แมคคาทรอนิกวันก็ได้จากเขาเหมือนกันอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห ไป retire ซะก่อนแม่นะครับเอาลูกบอลด้วยครับเก็บลูกบอลด้วยครับเก็บลูกบอลด้วยครับไอราไปแล้วครับสองลูกในไซโล ไม่รู้ว่าเขาจะทำผู้หวังอีกหรือเปล่านะครับในในการแข่งขันแมตช์นี้นะครับนะครับเจอตลอดนะครับอันนี้กล้องค่อนข้างจะดีนะครับชัดเจนนะครับตอนนี้ปทุมวันแมคคาทอนิกวันยังรออยู่ครับวางไปแล้วครับสี่ไซโลนะครับลูกนั้นออกเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้คะแนนตอนนี้ไอราฟนะครับไปแล้วครับสามร้อยยี่สิบคะแนนนะครับก็จะมาดูว่าจะสามารถทำผู้หวังกันได้อีกไหมในรอบนี้นะครับตอนนี้แมคคาทรอนิกวันนะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับก็รออยู่ว่าหุ่นยนต์อัตโนมัตินั้นจะสามารถทำงานได้ไหมนะครับโอ้วางไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งไซโลเต็มๆนะครับเหลืออีกสองไซโลนะครับก็จะทำการมุ่งหวังได้อีกรอบหนึ่งนะครับปั๊บวางเอาละตอนนี้ไปแล้วสี่ร้อยหกสิบเจอทุกโลกทุกลูกครับปั๊บอ่ะวางเอาละเหลืออีกสองลูกครับเหลืออีกสองลูกนะครับเหลืออีกสองลูกน่าจะมุ่งหวังไหมล่ะ อ่าไปลุ้นกันครับต้องไปหาต้องหาหาเจอไหมหาเจอไหมสีแดงหาเจอไหมเจอแล้ว เอาหาแล้วหาแล้วเอาดูดมาดูดมาไม่ใช่ทิ้งไป ไม่ใช่ทิ้งไป เอาอีกสิบวิมามาเร็วเร็วเร็วสิบวิทันไหม ทันไหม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  Mu'a V'ang ครับผมโอ้ สองครั้งติดครับ หกร้อยคะแนน